เอาท่านผู้ชม รายงานของกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะช่วงวันที่ห้าถึงวันที่แปดก็ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนี้นะครับ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนบางพื้นที่ของภาคเหนือนะฮะส่วนภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑลก็มีฝนแต่ไม่เยอะน้อยถึงปานกลางนะฮะอันนี้ห้าถึงแปดพฤษภาคมหลังจากนั้นเก้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมวันนี้หลายวันเลยนะฮะต้องติดตามและเฝ้าระวังกันตลอดในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศมีความแปรปรวนสูงจะเป็นช่วงเตรียมที่จะเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ฤดูฝน ลมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นและพัด แน่นทิศมากขึ้นก็มาจากทางด้านทะเลอันดามันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยฤดูฝนจะ จะเข้าสู่ประเทศไทยช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคม กลางเดือนพฤษภาคมฉะนั้นกรมอุตุบอกว่าฤดูฝนปีนี้รอประกาศอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันต้องดูเงื่อนไขดูเกณฑ์ดูปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างนะฮะแต่โดยปกติแล้วเนี่ย ฤดูฝนจะเข้าสู่ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมแล้วก็จะมีฝนในช่วงแรกๆนั้นตั้งแต่บ่ายถึงค่ำ นี่ก็แสดงว่า ตอนนี้เราก็ใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะฮะ ภายในเดือนนี้แหละฮะวันไหนเดี๋ยวเขาประกาศอีกที
แล้วก็ ในตอน ตีหนึ่ง
ครับ
สามสิบหกนาทีนะครับเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมฮะ ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีรายงานนะครับว่ามีเหตุแผ่นดินไหว นะครับขนาด สามจุดศูนย์ ครับ ที่ระดับความลึก สี่ กิโลเมตรถือว่าตื้นมากนะครับ บริเวณตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู นะครับ อำเภอสุวรรณคูหานะครับ แผ่นดินไหวครั้งนี้จัดเป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็ก นะครับ ไม่มีรายงานความเสียหายแต่มีรายงานการรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนในพื้นที่บ้านบุญทันและในบ้านแสงอรุณ ในตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหานะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ
อืม
มันลึกมันไม่ลึกนะฮะสี่กิโลเมตรก็เลยพอจะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้สำหรับคนในพื้นที่นะครับ
อ่า
แล้วก็ เมื่อวานนี้เวลาประมาณสักหกโมงเย็นเพจท้องถิ่นภูเก็ตไทม์ได้โพสต์คลิปเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตก็ทำให้ประชาชนนะครับ ก็ ดู มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด บ้านหลังนี้ฮะ เขาเผยแพร่นะฮะ
เออ
กำลังจะปิดประตูเห็นไหม ใช่ไหม ตรงหน้าร้านนะฮะ ชายเจ้าของบ้านพยายามจับประตูหน้าร้านฮะที่ยกขึ้น แต่ถูกลมพายุพัดแรงจนตัวเขาเนี่ย ถูกห้อยไว้เลยอ่ะ คือเขาก็ไม่ปล่อยมือนะ ห้อยอยู่กับหลังคา แรงลมเนี่ยพัดปะทะโครงสร้างบ้านอย่างรุนแรงครับ จนหลังคาบ้านเนี่ยเกือบหลุดนะฮะ โอ้โหดูเนี่ย
อืม
นี่ต้องใช้ต้องใช้ร่างกายถ่วงน้ำหนักเอาไว้เพื่อสู้กับแรงลมฮะ นี่ ความจริงไม่น่าเสี่ยงนะฮะ อันตรายนะ นี่ฮะดูเนี่ย
โอ้โหตัวปลิวขึ้นไปเลย ลมมันยกขึ้นมาเห็นไหมฮะ
ใช่เออเนี่ยทุกคนต้องช่วยไป
ดึงดึงไว้
ไปดึงร่างร่างเขาไว้ คือถูกถ้าไม่ปล่อยมือเนี่ยมีสิทธิ์ถูกยกปลิวขึ้นไปได้นะอันตรายนะ
อันตรายอันตราย
อันตรายนะ นี่ลูกบ้าน คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เลยไปช่วยกันเหนี่ยวรั้งไว้เนี่ยไปเพิ่มน้ำหนักต่อสู้กับแรงลมนะฮะ
สมมติคลิปนี้นะถ้าเป็นคนแก่นะอยู่คนเดียวนะแล้วจะไปปิดหลังคาแบบนี้นะ
เออ เออ เสร็จเลย
ปลิวเลยใช่ไหม
เสร็จเลยอ่ะ นี่แหละฮะ อันนี้ที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะ
อืมอืม นี่นะ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศคุณสุนันทากังวานกุลกิจนะครับ พูดถึงมวยไทย ซึ่งบอกว่ามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแล้วก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไปทั่วโลกแล้วเขาก็ยกตัวอย่างสหรัฐนะฮะ สหรัฐเนี่ย มีศูนย์ฝึกมวยไทย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ แห่งทั่วสหรัฐ อันนี้อิทธิพลก็มาจากสื่อออนไลน์ก็มี ภาพยนตร์ก็มีนะครับแล้วก็สื่ออื่นๆก็มีสารคดีก็มีก็เลยทำให้เป็นที่ชื่นชอบในกีฬามวยไทยทั้งๆที่แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกีฬาอื่นๆอยู่ในสหรัฐอยู่แล้วก็ตามในเรื่องของการต่อสู้แต่หลังๆนั้นมวยไทยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตลาดยุโรปเองก็ชอบมวยไทยเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์สเปนเยอรมันหลายประเทศที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยที่มาตรฐานอันนี้เขาพูดถึงทางแถบยุโรปหรือแม้กระทั่งอาเซียนเพื่อนบ้านของเราเองมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ก็มีโรงยิมหลายแห่งเปิดสอนมวยไทยไกลออกไปหน่อยเอเชียตะวันออกจีนญี่ปุ่นก็นิยมนะฮะก็นิยมมากขึ้นนักกีฬาหลายคนเข้าแข่งขันมวยไทยในเวทีระดับโลกบางคนถึงขนาดข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝึกซ้อมที่ไทยจีนเนี่ยนะฮะจีนมีโรงเรียนสอนมวยไทยมากกว่าห้าร้อยแห่ง มีอุปกรณ์มวยไทย มีมูลค่าการตลาด สามร้อย ล้านหยวน เมื่อปีที่ผ่านมา เกาหลีใต้นิยมมวยไทยมากในหมู่ของคนที่ฝึก เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็ฟิตเนสนะฮะ ไต้หวันฮ่องกงนิยมในกลุ่มของวัยรุ่นที่จะเรียนมวยไทย แล้วก็ผู้ที่ฝึก การป้องกันตัว นะฮะ หรือว่าเพื่อนบ้านเราก็บอกไปแล้วอินเดียนะฮะอินเดียก็มีโรงยิมเปิดสอนมากขึ้นปากีสถานบางคลาบังคลาเทศ ก็ยังเป็นกีฬาที่ชื่นชอบของคนในเฉพาะกลุ่มนะครับ
อืม
ลาตินอเมริกาโอ้โหนี่เขาพูดทั่วโลกเลย
เออ
ลาตินอเมริกาโดยเฉพาะที่บราซิลบราซิลมีโรงยิมสอนมวยไทยนะโรงยิมสอนทั่วประเทศเพราะว่ามีการฝึกมวยไทยเป็นส่วนหนึ่งของทักษะการต่อสู้ เม็กซิโกอาร์เจนตินาโคลอมเบียชิลีเปรูก็ได้รับความนิยมมากขึ้น อเมริกากลางอย่างกัวเตมาลาเอลซัลวาดอร์ฮอนดูรัสนะฮะ นิคารากัวกลุ่มของอเมริกากลางนั้นมวยไทยอาจจะยังไม่แพร่หลายมากนัก
อืม
นะฉะนั้นที่บอกมาเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าทางอธิบดีบอกว่ากรม กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์จะผลักดันการส่งออกมวยไทยรวมถึง สินค้าและก็บริการอื่นๆที่เกี่ยวกับมวยไทยเช่นกางเกงมวยนวมน้ำมันมวยกระจับล่อเป้าอะไรอย่างนี้นะครับก็จะร่วมกับหน่วยงานต่างๆสร้างกระแสให้มวยไทยเป็นที่นิยมในระดับโลกมากขึ้น นี่ก็บอกว่าปีนี้ ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจะพาผู้ประกอบการ ไทยไปเปิดตลาดมวยไทยรวมถึงสินค้าและก็บริการต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องในยุโรปสามประเทศก็คือเยอรมัน สเปนเดนมาร์กรวมถึงในจีนนะฮะ ก็จะไปเปิดตลาดเกี่ยวกับมวยไทยให้มากยิ่งขึ้น
ส่งออกมวยไทยส่งออกนักมวยอย่างนี้เหรอ
ส่งออก เอ่อ
หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่าง
ไปสนับสนุนการเปิดโรงยิม
เออ
เสร็จแล้วเขาจะจ้างนักมวยไทยหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พวกน้ำมันมวย นวมกางเกงมวยด้วยนะกางเกงมวย อย่างบางทีเราเห็นพวกฝรั่งที่ชอบกีฬาเนี่ยมาเมืองไทยก็ชอบซื้อกางเกงมวย ใช่ไหมปักว่ามวยไทยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
นี่นะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์
นี่แต่อย่างว่าคือมวยไทยต้นตำรับมันก็ถูกเอ่อปรับไปเป็นใช่ไหมเอ่อ เอ็ม เอ็ม เอ ใช่ไหมคือมวยแบบ
เออ
ผสมผสานเนี่ยคิกบ็อกซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ผสมผสาน ใช่
นะ
ใช่
แต่เราต้อง เราต้องส่งออกนะอย่าง บัวขาวสองบัวขาวสามอ่ะ
อืมอืม
เออ เราต้องสร้างสร้างคนแบบเนี้ย
ใช่
รัฐบาลก็ต้องสนับสนุนใช่ไหม
ใช่
กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาของท่านสรวงศ์อ่ะ นะครับ ต้องต้องสนับสนุนนะฮะ ต้องมีบุคลากรเนี่ย
อืม
เออเราคงไม่ได้หวังแต่จะขายกางเกงมวยอ่ะใช่ไหมมันต้องมีคนของเราไปอ่ะ
ต้องมีคนของเราไป
เออ
เป็นแบบมีชื่อเสียงเป็นนักมวยแม่เหล็กอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้เดี๋ยวนี้อย่างแบบบัวขาวไป รถถังไปอะไรพวกเนี้ย
เออ
ใช่ไหม
บัวขาวอาจจะอายุมากแล้วนะ
ใช่
เออ ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ลีกหนึ่งคู่ คริสตัลพาเลซนะฮะ เตะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก็ตอนนี้พรีเมียร์ลีกนั้นก็กำลังจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับในกลางเดือนนี้ซึ่ง เอ่อเหลือลุ้นแต่เฉพาะใครจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่นั้นเอง
อืมอืม
หนึ่งถึงห้าเพราะก็มีห้าทีมนะได้โควต้านอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเคยโอ้โหแข่งดีมาก ก็อยู่ต้นๆตอนนี้หล่นไปอยู่ที่หกแล้วฮะ หล่นไปอยู่ที่หกถูกเชลซีแซงนะครับและค่ำคืนนี้จะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ หลังจากที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลาน สามสามใช่ไหม
ครับ
นัดคืนนี้ฮะ คืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะรู้ผลนะฮะไปเล่นที่อินเตอร์นะครับ ไปเล่นที่อินเตอร์เราจะได้รู้ว่าบาร์เซโลนาจะได้เข้ารอบชิงหรือไม่
อืม อืม
แต่อินเตอร์นี่แข็งมากนะ
ใช่
บอลอิตาลีเนี่ยแข็งมาก
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาไม่มีกฎประตูทีมเยือน
ไม่มีแล้ว
ผมเห็นเนี่ยจากนัดนี้เลยนะอาร์แซนเวนเกอร์ใครเนี่ยออกมาบอก
ใช่
เออบอกว่าเนี่ยอินเตอร์ไปเสมอที่บ้านบาร์ซ่ายิงถึงสามลูกแทบไม่ได้เลยเลยได้หนึ่งแต้ม
เออ ใช่
เพราะไม่มีกฎประตูทีมเยือนแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ไหม
เออ ใช่ไหม นี่ถ้าเกิดมาเล่นในสนามอินเตอร์เสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งหนึ่ง ก็ต้องต่อเวลาไปเลย
ต่อเวลา
ใช่พอต่อเวลาครบถ้ายังเสมออีกก็ยิงจุดโทษ
ใช่
นี่ก็มาติดตามผลกันได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะเช้าข่าวเข้มวันนี้ผมคุณธีระและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ